ต่อกันที่ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้มีน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง หลังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ล่าสุดที่จังหวัดยะลาเกิดดินโคลนถล่มทับบ้านเรือน ส่งผลให้เด็กเจ็ดขวบเสียชีวิตหนึ่งคน บ้านเรือนราษฎรในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา มีน้ำท่วมขังหลังเกิดฝนตกหนัก ทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ สิบหก พร้อมเจ้าหน้าที่อสเมืองยะลาและหน่วยกู้ภัยอบต.พร่อน เข้าช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายสิ่งของไว้ในที่สูง ด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลา แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มและที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำสายบุรี ในอำเภอรามัน ให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันจากน้ำล้นตลิ่ง พร้อมเตือนประชาชนในพื้นที่อำเภอทานโตและเบตง ที่อยู่ใกล้เชิงเขาให้ระวังดินโคลนถล่ม ส่วนบริเวณศาลาอเนกประสงค์บ้านเปาะยานิหมู่สามตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลา นายสามารถวราดิสัยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา และคณะได้นำถุงยางชีพมามอบให้แก่ราษฎรกว่าสิบครัวเรือน พร้อมกำชับให้กับเจ้าหน้าที่ที่เร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งขณะนี้ที่จังหวัดยะลามีพื้นที่ถูกน้ำท่วมแล้วสามอำเภอ คือที่กรงปีนังอำเภอเมืองยะลาและอำเภอยะหา ล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาได้เกิดเหตุดินโคลนถล่มใส่บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่หก ตำบลทานโต อำเภอทานโต เป็นเหตุให้เด็กหญิงซูไฮลาจางู อายุเจ็ดปีเสียชีวิต บิดามารดาของเด็กได้รับบาดเจ็บ ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสพื้นที่ติดแนวลุ่มน้ำสามสายหลักทั้งแม่น้ำสายบุรี แม่น้ำบางนารา และแม่น้ำสุไหงโกลก ได้รับผลกระทบจากน้ำที่เอ่อล้นตลิ่ง โดยเฉพาะที่อำเภอสุไหงโกลก มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนต้องอพยพไปอาศัยนอกพื้นที่ชั่วคราว ทั้งนี้จังหวัดนราธิวาสมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมแล้วเจ็ดอำเภอ คือสุขิรินแว้ง จะแนะ สุไหงโกลก เจาะไอร้อง สุไหงปาดี และรือเสาะซึ่งทางจังหวัดได้สั่งการให้แต่ละอำเภอเร่งออกตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยด่วน ที่จังหวัดสงขลาแม้ฝนจะหยุดตกแล้ว แต่น้ำในคลองอู่ตะเภายังคงมีปริมาณมากและเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และชุมชนตลาดทุ่งลุง ระดับน้ำสูง สามสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร นอกจากนี้ยังมีรายงานน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มของอำเภอสะบ้าย้อย และอำเภอนาทวี โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มริมคลอง ต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราว